ครับสวัสดีครับคุณผู้ชม บ่ายกว่าแล้วยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงอยู่ อาหารของเฮา เลิศเลอ perfect มื้อเนี่ย <laughs> ลูลามาหอน
หอย
หอย อันนี้คือหอยบ่แม่นหอยข้างเด้หอยข้างบ่มักหอยข้าง ตำมักทั่วครับ เฮ็ดเอง ตำกล้วยตานี
อืม
มันสิเข้ากันได้จังไดวะ <laughs>
มาป้า
ซุปหน่อไม้ส้ม
อืม
ไข่เจียว สวบปะนี่
เบิ้งค่ะเบิ้ง
สวบหวยหวยจริง
เบิ้งน้ำจิ้มค่ะ อุบาทอุบายถวยโอ้โหโผดโพพะโล
น้ำจิ้มหอย
พะโลพะง่าย
เออ
อืม มามา
เอาจิ้มลง
จิ้มจ้าจิ้ม
นี่
เมื่อนี้เราไปดูดหอยไม่จิ้มมาอย่างเดียว
มามาแซ
อืม ไม่จิ้มหอย่
บ
ป้าดเป็นคืบพอดีไม่จิ้มหอย
อย่าเอาไปรูดเด้
ดูอะไรมันบ่
อืมบนบาดเด้มันมันคมๆอยู่เด้
อื ม อืมก็ได้สั่งเห็ดใหม่ เสียบหอยอะ อืม
อืม อืมคือแซ่บไปว่ะ
แซ่บบ่
อืม
แซ่บน้ำจิ้มแซ่บ
อีหลี
อืมกระดำขึ้นเฮ็ดบ่ตั้งใจโมโหแล้วนะตำตำ น้ำจิ้มนี่เก็บไว้เป็นเดือนจะเฮ็ดเอง <laughs> อีหลีค่ะเฮ็ดเองแซ่บเอง
เดือนหนึงบ่ต้องเฮ็ดเนี่ย
เอาพื้นว่าสั่งได้จ้า เฮ็ดให้ ขวดละสองร้อยจ้า
แซ่บบ่ มันมีดินบ่
โอ้ย ไว้เข้าตา
อืม มันคู่กันอย่างของแมวอ่ะ
ของคุณนั่นแหละ
คุณพี่
จะถูกจะแพงก็ส้มไว้ก่อนจ้ะชอบ
คือเปรี้ยวแท้มื้อนี้
เรียบร้อยมันมาจ้ะ
บ่กินโดแม่น
คุณเฮ็ดเวียกแล้ว
กินโตคือเปรี้ยวแท้มื้อนี้
ยี่บ่
เว้าเล่น
หอมจ้ะหอมอยู่
Chanel แม่นบ่ น้ำหอม Chanel แม่นบ่
บ่ฉันเอง
มันจะแท้
มาแล้วจ้า
อืม แซ่บแซ่บ อืม
มันยาวๆเดี๋ยวคุณพี่ เอาแซ่นี่น้ำบ่ บ่คือคืนเนี่ย
ใช่มันจะแซ่บกินเข้าไป แซ่บบ่ กินได้หลายจ้ะแนวพิษพยา อืม
กินข้าวเด้อ
เมื่อกินอ่ะ
นะ
โอ้ไข่เจียวจะมันแซ่บ
อืม รวมมิตรนะใส่ทุกอย่าง
อืมกินกับตำบักหุ่งเข้ากันเอ้ยกับตำถั่ว
โอ้ยขอติดมือพี่น้องเอ้ย ผ้าก่อน คือมันหนองฮะสะก่อน อ้าวบ่ได้จมหา
หอย หอยเซอรี่ได้นี่บ่แม่นหอยข้างเลย
หน้านานะเป็นฝนจ้าง
นี่บ่
อืมเก็บมาก้อยเก็บมานะต้ม
เวลาฝนตกใหม่ๆนะมันจะออกจากง่ายเลย
อืมมันออกเออมันออกออกจากรูมันรูมัน
เขาเจ้าบอกว่า บางคนก็ไอ เอาไปคลุกกับตม
อืม
แล้วให้เฮ็ดเฮ็ดเป็นคืออันคืออันหอยอันเอาไปคั่วมานั่นนะ
อืม
เออหอยจั่งซี้แล้วบัดนี้ไปเอาตมมาคลุก ตมให้มันเหลวๆน่ะนะอืมมีไปตากแดดแล้วมันแห้งคล้ายๆเราไปคั่วมาน่ะ
อืม อืม
กลโกงของคน
แต่ตอนนั้นถ้าบ่เมื่อย <laughs> หลายขั้นตอนปานนั้นก็ได้
เอามันก็หนักนำดินพร้อมนั่นนะ
เอาเอารถมา มาเล่นฟ้า พักละสามสิบบาท
อืม
อ้า ไปซื้อมาก่อยใส่หอย
ก็ใส่กบ
อ
แล้วก็บอก
แม่นื
ม
ย่างไปจนสุดเห็นเขาเจ้าอั่นปิ้งกบขายอยู่เอออยู่
แม่นไม่ละห้าสิบสองตัว
มีทั้งลอกหนังกับบ่ลอกหนัง
เราไม่เคยย่างไปมั้ง
เคยอยู่แต่ว่าบ่ย่างฮอดพู้นปานใด ย่างฮอดฮอดครึ่งๆหนึ่งแล้วก็ซื้อแล้วก็มาเลยจั่งซี้น่ะ
อ๋อ
อืม เอายี่สิบแล้วที่เหลือแล้วป้าจะขายให้ใคร เอ้ายายนี่แหม่ <laughs> สิให้ยกถุงมักใหญ่มาเลยอันมักยมน่ะ
ไปมื้อนี้บ่เห็นมันขายเอ้ยสิขาดยางรวมๆทางเพิ่น
ตอนแรกคิดว่าเขาแบบ
มาจ้ากินข้าว
ใจ
สองตัวเกือบโลผู้ได้มากินน้ำตู้ มากมาก มากกันที่มาเจอน้อยๆนะแม่มันตู้หนังงอคอหัก
เออ ซื้อมาเข่งมาหาสิบบาทสองเข่งนะทอดตัวนี้ บอกเลย
นี่ อืมน้ำน้ำแตกออกมาบัดลายบัดนี้ ใส่หูกันจ้าลงเฟซ
ว่าคือบ่ชัดนะ
โอ้ยสิได้ iPhone สิบแปดเนาะ
<laughs> เห็นที่เขาโพสต์ลงในเฟซบ่
ว่า
อาหารมาเรียบร้อยแล้วมื้อนี้เพิ่นก็ถ่ายถ่ายถ่าย ท่านั่นท่านี่สุดท้าย <laughs> บ่ได้กินซ้ำ
เพิ่นเขาโหมีขนาดแตกต่างกันอีกเลย สีสดกับสีบ่สด
อันนี้แจงบ่
ถ่ายธรรมดานะจ้า แต่งจะได้แต่งบ่เป็นก็กล้องธรรมดานี่ล่ะ
คุณพี่
อืม
เปรี้ยวเปรี้ยวเนาะ
มื้อนั้นเฮ็ดยำขนมจีนกิน ตามใจฉัน รู้บอกว่า
บ่เคยกิน แสดงว่าเขาเจ้าเก็บไว้หลายมื้อแล้ว
มันเป็นอะไร
มันบ่มีมันบ่มีดิน
อืมเกลี้ยงอืม
กินข้าวจ้ากินข้าวกันจ้า
พี่กินลูกใหญ่เลย อืมใส่อองตอง
ตำกล้วยได้ปะนี่เด้ น้ำมาแต่ใส่
ยาสิหามเลย อืม จั่วครับจั่วอืม ขออนุญาตเลยจ้ะ แสบมือมีดบาดมือ ตากินเอามาที่นี่
ตำกล้วย พี่บอกกินบ่
อืม
เมื่อนั้นที่ปรุงให้ผม ปั่นจักรยานไปเบิ่งผัวเล่าอยู่คนเนี้ย
เขาก็ไปคือเดิน
เอา
ไป
ไปตัว
อืม
ไป
บอลไปเบิ่งผัวข้างในโคโลอยู่บ่
อยู่โรงอาหาร
บ่
เออโรงอาหารเอาไปนี่
เฮ้ยหูจักผัวเขาจดเจ้
อืม
โอ้ย
ไม่กินใหญ่อะ
หูสิหู
อืม
นี่ก็มี ตำรวจนั่งอยู่
ให้ใครไปดูอีกว่ารอบสองไอ้โจบอก
แมนแต่เราบ่ไป
เออ เออแต่มันไม่ไป
ให้คุณไปเลยแล้วเพราะคุณรู้จักกับเขา
อืม
เราบ่ได้ให้ไปเบิ่งแบบไกลๆแบบส่องเบิ่งไกลๆแล้วว่า
ไอ้คนลำ ไปที่ไหนก็จำจำหน้าคุณได้หรอวะ
แม่น แล้วมันนี่บอกรอบสองให้ไปเบิ่งกันข้างต้นโพธิ์ต้นโพธิ์สัตว์ <laughs> มีต้นโพธิ์ตั้งหลายต้นนะ
อืม
ถ้าบอกหัวเรามักไปเอ็นนั่งอยู่ต้นโพธิ์ จะไม่ยันผัวเรามาตามยันเอาปืนยิงนั่นนะ สิว่านั่งอยู่กับกิ๊กบ่
โอ้ย
สาดกระสุนเข้ามาโห
เขาบอกเป็นบ้า เมาโลดอาทิตย์เราเราเป็นบ้าขึ้นนะปูนะปูเป็นบ้าอยู่ผู้เดียว เออ เมื่อคืนก็โซ่เงินเป็นฝ่อนอยู่
ไอ
คุณปู
เอามาขึ้นกลับมาบ่
อืม โอ้สูอยู่มาก
ลงเฟซ ไปนะ
ดูหน้าตัวเองสิ อะไรติด
อะไรติด
ฝั่งนู้น
เข่าอ่ะ อืมแสบหลาย
อ่าดูคุณพี่กินสิ
โอ้แล้วจ้ะ แซ่บอืม อืม แปดสามหก
งวดได้บ่
น้ำแข็ง
ไอติมนะจ้า เอาใช้เอาใช้จอก <laughs> เอาใช้จอกน้อยๆ เอาแต่ค้าอย่างเดียวจ้าแหล่แล้วผมมาค้อนดำๆ <laughs> จะค้อนผู้กินกันแล้วพ่อแห้งน่ะ เออมายาย
ว่า
ไอ้ซิงเอาบ่
บ่
จ้าจะบ่ได้ขายเป็นผู้อยากให้ผู้อิ่มทีมจังวะ ไม่หวานยาย ไม่กระเทียมกินบ่ บ่ดำมาใส่ยังกินบ่
โอเคครับ กินอิ่มเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้นะ เจอกันคลิปหน้า
ใส่ใบมะกรูด
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ